บริษัทฟาร์มาร์ทโมเดิร์นเทรดจำกัดและเครือสหพัฒน์ร่วมบริจาคมอบสิ่งของอุปโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนางวริษฐาจันทรานายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามร่วมกันรับมอบสิ่งของอุปโภคจำนวนร้อยชุดจากบริษัทฟาร์มาร์ทโมเดิร์นเทรดจำกัดและเครือสหพัฒน์โดยมีคุณระพีพันธ์แก้ววิสิทธิ์เจ้าของบริษัทฟาร์มาร์ทจังหวัดมหาสารคามและนายนิรุตวิชัยดิษฐ์จากเครือสหพัฒน์เป็นตัวแทนมอบจากนั้นได้นำสิ่งของเติมใส่ตู้ปันสุขเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่พี่น้องประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โอกาสนี้นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็ได้กล่าวขอบคุณแทนพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามในความมีน้ำใจของบริษัทฟาร์มาร์ทจังหวัดมหาสารคามและเครือสหพัฒน์ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สิ่งของความช่วยเหลือในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งสิ่งของที่นำมามอบให้ในวันนี้ก็จะได้นำไปแจกจ่ายต่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไปค่ะ